สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ และช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ พี่พี่ขาก็ใครบิดพระนะคะ หนูจัดส่งให้พรุ่งนี้ทุกรายการนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงทีละรายการนะคะ ก็ ราคาแบ่งปันนะพี่นะ ใครสนใจรายการไหนก็ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามราคา หรือว่า มา ต่อรองกันได้นะคะ รายการแรกนะคะเป็นหนุมานไม้แกะนะคะ หลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะอ่ะองค์นี้หนูเอา สองพัน นะพี่นะ เป็นหนุมานไม้แกะนะ รายการถัดมานะคะมาเรามาต่อกันที่รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ วัดคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการนี้นะคะเป็นเอ่อกรอบนะคะ เป็นเงินชุบทองนะพี่นะ เป็นเงินชุบทองนะคะ อ่าองค์นี้หนูเอา สองพันห้าร้อย นะคะ หลวงปู่สุขนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เลี่ยมกรอบนะ พร้อมขึ้นคอนะคะ พี่ๆค่ะ ใครสนใจนะก็ วันนี้นะคะ ถ้ารูปนะคะอาจจะไม่สะดวกเนาะ เนื่องจากว่าพอดีหนูเอ่อ เดินทางนะคะ ออกไปข้างนอกนะคะพี่นะ เนื่องจากว่าช่วงเย็นๆนะคะอ่ะรายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระครูรอดนะคะ เหรียญพระครูรอดนะ เป็นเงินชุบทองเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะรายการนี้เอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นจอบใหญ่นะพี่นะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบให้ด้วยนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบให้ด้วยนะ อ่าสำหรับรายการนี้นะคะ หนูเอา สามพัน นะคะ พี่นะ กรอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ อ่า จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ พูดผิดนะ ขอประทานอภัยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น ปลาตะเพียนนะคะเงินทองนาคนะคะรายการนี้เป็นเงินทองนาคแท้นะคะพี่นะแท้นะก็หนูเอาสนนราคาไปที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะพี่นะ นี่ปลาตะเพียนหลวงพ่อเดิมนะคะ สวยมากนะคะคมนะลึกนะคะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่เอี่ยมนะขอประทานอภัยพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่เอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะ มีปิดทองด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เลี่ยมกรอบเงินให้แล้วเรียบร้อยนะนี่ด้านหลังนะคะเราจะเห็นว่ามีเอ่อ รอยนะคะไม่ไม่ไม่เรียบนะคะไม่เรียบนะ ผิวไม่เรียบใช้คำว่าผิวไม่เรียบนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นขุนแผนนะคะขุนแผนนะหนูเอาราคาเบาๆนะคะพี่นะเอาแปดร้อยบาทนะคะมีปิดทองด้วยนะคะ อ่ะ รายการถัดมานะคะอย่างที่หนูบอกนะคะว่าเป็นขุนแผนนะคะรายการนี้เอาแปดร้อยบาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะพี่นะอ่าเสด็จพ่อรอห้านะคะเป็นเนื้อเปียกทองนะคะ เหรียญเสด็จพ่อรอห้านี่เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ รายการถัดมานะคะก็เป็นจิ้งจกนะคะรายการนี้นะคะเป็นจิ้งจกหลวงปู่หน่ายนะคะจิ้งจกหลวงปู่หน่ายนะคะเอา สองพัน นะคะเลี่ยมกรอบนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะเอา สองพัน นะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์คอแอลนะมือเลขแปดนะคะ มือเลขแปดนะ อ่าสำหรับรายการนี้นะคะหนูเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่าหนูอันนี้งดต่อรองนะพี่นะเพราะว่า ราคานี้แทบไม่ได้ทุกไม่ไม่ไม่ได้กำไรนะคะเพราะว่าถั่วถั่วองค์อื่นนะคะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นอาจารย์ยอดนะคะอาจารย์ยอดนะ วัดหนองปลาหมอนะคะอยู่ในกรอบนะคะเลี่ยมกรอบเงินนะคะเอา สามพัน นะคะ ถัดมานะคะเป็นพระปิดตานะคะอ่าหนูใส่ไม่ทราบที่แล้วกันนะพี่นะเอา สามพัน นะคะแคปรูปมาด้วยนะเพราะว่าเนื่องจากว่าน้องยุ้ยใส่ว่าไม่ทราบที่นะคะพี่นะพระปิดตาอยู่ในกรอบเงินแล้วกันนะพี่เนาะอยู่ในกรอบเงินนะคะเอา สามพัน บาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระปิดตานะคะไม่ทราบที่นะปิดตาไม่ทราบที่ อ่านี่เป็นไม้แกะนะคะพี่นะเป็นไม้แกะนะคะ อ่า รายการนี้นะคะเอา เอา สองพันสองร้อย นะพี่นะเอา สองพันสองร้อย นะคะ นี่มีรอยจานด้วยนะคะด้านใต้นะคะเราจะเห็นว่ามองด้วยตาเปล่านะคะชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะอ่าไม่ทราบที่นะคะน่าจะเป็นพระกิ่งนะพี่นะ นี่นะคะมีก้นนะคะก็จะเป็น รอยเอ่อ เป็นรูนะคะหนูใช้คำว่าเป็นรูนะคะ พระกิ่งนะคะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ อ่ารายการนี้เอาราคาเบาๆนะคะพี่นะเอาราคาเบาๆนะคะเอา เอาแปดร้อยนะคะเอาแปดร้อยนะ ถัดมานะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่จีนนะคะหลวงปู่จีนแข้งหมอนนะคะลงรักปิดทองนะคะพระปิดตาหลวงปู่จีนนะ อ่ารายการนี้นะคะหนูเอา สองพันสองร้อย นะคะพระปิดตานะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อเนื่องนะเอา สามพัน นะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินแบบนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะผิวไฟวิ้งวิ้งเลยนะคะ อ่าขอประทานอภัยนะพี่นะไม่ไม่ไม่ใช่กรอบเงินนะคะไม่ใช่กรอบเงินนะรายการนี้เอา หนึ่งพัน สองร้อย นะคะ หนึ่งพันสองร้อย นะคะเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นสิงห์นะคะ สิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะ สิงห์สามขวัญนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ อ่า สิงห์รายการนี้น้องยุ้ยเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ พี่ขา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ อยู่ในกรอบนะคะ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวจัดโปรให้นะคะ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระนะคะ โสธรนะคะ โสธรนะ ปีศูนย์เก้านะคะ เนื้อเงินนะคะ พี่นะ เป็นเนื้อเงินลงถมนะคะ พระโสธรนะคะ อ่า รายการนี้ อ่า เป็นเนื้อเงินนะคะ เป็นเราต้องแจ้งนิดนึงนะคะ โห แท้ดูง่ายมากนะคะ พระเดิมๆนะคะ สวยเก่าแบบนี้นะคะ นี่ออกปีศูนย์เก้านะคะ พระโสธรนะคะ รายการนี้เอา สามพัน บาทนะคะ พี่นะ เป็นพระเหรียญเนื้อเงินนะคะ เอา สามพัน นะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ หลวงพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมนะคะ เหรียญเสมาเล็กออกปีศูนย์เจ็ดนะคะ พี่นะ เนื้อเงินบล็อกนิยมนะคะ อ่า เหรียญเนี่ยเป็นเนื้อเงินนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินด้วยนะคะ เหรียญเนื้อเงินเลี่ยมกรอบเงินนะ เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ถัดมานะคะ พระใสนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พระใส หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นรายการ หนูใส่ไม่ทราบที่ดีกว่านะ ใส่ไม่ทราบที่ คล้ายๆยอดธงนะพี่นะ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย นะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็น อ่ะ หลวงปู่ศุกร์นะคะ เอา สองพันแปดร้อย นะคะพี่นะ อันนี้คือแบบจัดโปรให้จริงๆเลยนะคะ เป็นพระเหรียญเนื้อเงินนะคะ อยู่ใน เอ่อ ห่วงนะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ อ่า หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้หนูเอา สองพันสองร้อย บาทนะคะ สองพันสองร้อย นะ นี่ด้านล่างมีรอยจานนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพระคงนะคะ อ่ะเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อมนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ พี่ๆขาเอา สามพัน นะคะ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ เส้นขอบตัดนะชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระนะคะ ปางอุ้มบาทหลวงปู่ภูนะคะ วัดอินทรวิหารนะคะพี่นะ วัดอินทรวิหารนะคะ ปางอุ้มบาทหลวงปู่ภูนะคะ อ่ะ รายการนี้เอา สองพันสองร้อย นะคะพี่นะ เอา สองพันสองร้อย บาทนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรายการแม่ชีบุญเรือนนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะ อ่ะเอาราคาเบาๆนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ พระแม่ชีบุญเรือนนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อมนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะคะ แต่เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ เอา สามพัน นะ เอา สามพัน บาทนะคะ มาเรามาต่อนะคะ เอา สามพัน บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ พี่ๆขาเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ เหรียญมีความชัดเจนนะ คมชัดลึกนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญอ่าเป็นพระนะคะ น้ำเต้านะคะ วัดปากน้ำนะคะ น้ำเต้าดูดซับนะคะนี่ อายุหนึ่งร้อยปีนะคะ น้ำเต้าดูดซับนะ อ่ะรายการนี้เดี๋ยวหนูจัดโปรให้นะคะ พี่นะเอาราคาเบาๆกันไปเลยนะคะ เอา หนึ่งพัน สี่ร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะนี่ โอ้โห ลูกใหญ่มากนะคะ ได้พร้อมกล่องนะคะ นอนกล่องไปแบบนี้เลยนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นที่กีบุหรี่นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ที่กีบุหรี่นะ เป็นแผ่นกีบุหรี่นะพี่นะ เป็นแผ่นเนื้อเงินนะคะ พี่นะ เป็นแผ่นเนื้อเงินนะ อ่ะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะพี่นะ เอา สองพัน นะพี่นะ นี่ อ่ะเดี๋ยวฝากท้ายคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจกันจะได้ไม่พลาดภาพบ้านสวยๆราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยเองนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ